เจ๊ถือด้วยค่าข้าวหลามเขาคนเดี๋ยวเขามาเอานะ
ไม่รู้เลยว่าอะไรของใครยังไงเนี่ย พูดอย่างนี้กันนะนะเนี่ยพระสงฆ์เขาพูดไว้เลย
เนี่ยขโมยข้าวหลามเข้ามาเนี่ย
กูจะไปขโมยใครล่ะ
แล้วมาอยู่ห้องคุณได้ไงอะ
เนี่ยใครมาวางล่ะ
ห้องนี้ใครนอน
มึงมาบ้านใครล่ะ
หืมเดี๋ยว
มึงทำทีเดี๋ยวพี่โนดมา
กลับกลับเลยไปจ่ายค่าข้าวหลามเขาเลย เอาเงินมาจ่ายค่าข้าวหลามเขาเลย
มึงจะมาทำมืออย่างนี้นะ
ไปขโมยข้าวหลามใครเขามา
กูไม่ได้หยิบมาเลย
แล้วมาอยู่ห้องนอนคุณได้อย่างไง
มึงนั่นแหละเอามาวาง
โทษกูอีก
เดี๋ยว
แล้วนี่เขามาทวงค่าข้าวหลามอยู่ในห้องนะ
เห็นออกไปข้างนอกอ่ะออกไปตรงชายหาดแล้วรีบวิ่งเข้ามาในห้อง
โอ้โหนี่ไม่รู้เรื่องอะไรนะอีนี่แต่งเรื่องกันนะพระสงฆ์พูดกับเราเป็นเรื่องเดียวเลยนะ
ถือของเข้ามามาวาง
รายงานมโนจะพาตำรวจมาแล้ว
ลุก ลุกลุกเลย ลุกมามาจ่ายค่าข้าวหลามเขาลุกมา
กูไม่จ่ายหรอก
แล้วเอามาทำไมอ่ะ
กูไปหยิบของใครมาล่ะ
แล้วมาอยู่ห้องคุณได้ไงอ่ะ
แล้วมาใครมาวางกับห้องกูล่ะ
อืมก็ห้องคุณคุณก็อยู่คนเดียวอะ
มึงจะมาชี้กูอย่างเงี้ยคนมาตายพูดกันเป็นเสียงเดียวเลย เพื่อนพี่โนดอะ
แล้วห้องคุณใครเข้าได้นอกจากคุณอะใครจะเข้าได้ฮะฉันถามได้แค่เนี้ยใครเข้าได้ฮะ
ไอ้ไอ้สัสไอ้สัสไอ้สัสเนี่ยชีวิตจริงไงพี่
คือไปขโมยข้าวหลามเข้ามา
พี่ศักดิ์นินพาคนร้าย
ไปขึ้นรถ
ไปไป
อ่ะแล้วตังค่าข้าวหลามอ่ะอยู่ไหน
ค่าข้าวหลามด้วยนะเตรียม
ไม่ต้องเลยนะ ไม่ได้หยิบของใครก็มาเลยนะ บัญชาการของมึงเนี่ยชาวบ้านเขามาบอกเลยนะ คุยกับมันโนดแล้วนะรัตนาใจเย็นๆโอ้กูจะไปขโมยให้มาละมึงหน้ามาหน้าด้านบ้านกูทำไมล่ะ
หรือแป๊บเดียวไปขโมยข้าวหลามใครเข้ามาวะ มาแล้ว
ควักตังค์มาด้วยควักตังค์มาด้วย
ตังค์อยู่ไหนอะจะให้ค่าข้าวหลามเขาเนี่ย
ค่าข้าวหลาม
ส้นตีนนะ
ตียังไงอะคุณไปเอ้า
โหทำกูอย่างนี้นะ
แล้วเมื่อคืนรับงานนะพันห้าอยู่ไหน
อย่านะ โอ้ยกูไม่ได้ทำรักงานอะไรเลยนี่ไอ้เหี้ย
จะจ่ายข้าวข้าวหลามเขาไหม
กูไม่จ่าย
เฮ้ยงั้นเรากลับเลยให้เขาอยู่เอ่อทำความสะอาดที่โรงแรมไป เรากลับเลยไป
มึงในหน้าด้าน
ไปไปเลยไปไปยาวไป
นั่งกินอยู่นี่นะ
มาอยู่นี่นะ
ไม่อยู่ละไป
ป้าเอาตังค์มาจ่ายเขาด้วย
ก็จะจ่ายข้าวหลามไง
โอ้โหยกูไม่ได้ซื้อใครเข้ามาเลย
ข้าวหลาม
แล้วมาอยู่ห้องคุณได้ไงอ่ะ
จะมาวางได้ยังไงล่ะเนี่ย
เอ้าก็มันห้องคุณนะเนี่ยจะอยู่เนี่ยฮะ
แล้วบ้านกูนี่มาอยู่อย่างนี้ได้ไงอะเดี๋ยวเหอะพระสงฆ์สอนมาหลายอย่างแล้วคุยกับพี่โนดกันแล้ว
มัน มันบ้านที่ไหนนี่มันโรงแรม ที่นี่มันโรงแรมแล้วมันเรามาเช่าเขาเมื่อคืน แล้วคุณไปขโมยข้าวหลามเข้ามาเนี่ยเขามารอเอาตังค์เนี่ย
นี่ ไอ้นี่แต่งเรื่องแต่งเรื่องแต่งเรื่อง
มันจะจ่ายยังไงคุณจะคุณจะจ่ายเขายังไงเนี่ยคุณจะจ่ายเขายังไง
นี่คนมันตายพูดกันเลยนะ
ไม่ต้องคนบ้านตายคุณจะจ่ายเขาไงอ่ะถ้างั้น เดี๋ยวไปบอกเจ้าของ
มี มีผู้ชายเอาเงินมาให้ด้วยอ่ะก็รู้ว่าใครทำ
โอ้โหแต่งเรื่องกันทั้งนั้นเลยพระสงฆ์พูดนะ
อ๋อ
ผู้ชายผู้ชาย
กำลังเอามือสับที่วัดเลย
ไปรับงานเอ็นมาเหรอเมื่อคืนนะ
โอ้ย
ไปนอนให้ ไปนอนกับใครมาเมื่อคืน
ไม่ต้องมาชี้นะมึงบ้านกูกูทำไมล่ะชีวิตจริงอ่ะ
เมื่อคืนไปนอนกับใครมา
เดี๋ยวพี่โนพี่ศักดิ์นินและดาวสันอะไร
เมื่อคืนไปนอนกับใครมา ไปนอนกับใครมา
อย่ามาชี้อย่างนี้นะ เดี๋ยวตำรวจมาถามเนี่ยก็จะยิงมึงอ่ะ
ไปนอนกับใครมา
กูไม่นอนกับใครละกูเป็นคนดี
ข้าวหลามมาได้ยังไง
และใครเอามาวางล่ะ
ห้องใคร
ก็ห้องกูนั่นแหละ
แล้วมาอยู่ห้องได้ยังไง
ใครให้กูก็ได้ไม่ต้องมาถามแล้ว
เขาให้ที่ไหนเขามาทวงค่าข้าวหลามอยู่หน้าห้อง
รอตังค์อยู่
อืม ไอ้นี่แต่งเรื่องกันทั้งนั้นนะพระสงฆ์ถามเลยนะ
เอากระตังที่ได้มาเมื่อคืนไปแหกแจ้ข้าวข้าวหลามเขาก่อนเลย
ไม่ต้องมาขอกูหรอก
อ้าวงั้นคุณอยู่นี่นะไปเราพวกเราไปกันไม่ไม่ได้เพราะคุณไม่จ่ายค่าข้าวหลามคุณจะไปไหน
ไอ้สัส โอ้ยมาผลักกูนะ
ไม่ไม่ได้พักเลย เอาเอาเอารีโมททำก็พัง
นี่นี่นี่ เดี๋ยวพี่โนดมาแล้ว
ทำก็พังเลย
ชีวิตจริงอะพระสงฆ์พูดเลย
ไปให้อยู่กับข้าวหลามเขาไปเลยไปพวกเราไป ไม่ต้องมาครับ ไม่ต้องมาครับ
จะออกไป
จ่ายค่าข้าวหลามดิ
ทำไมมันแบมือกับเราอย่างนี้เราไม่
ถ้าป้าออกไปป้าต้องจ่ายค่าข้าวหลามนะ
เนี่ยเขาก็รอ
ออกไปจ่ายนะ
เขารออยู่หน้าประตูแหละ
เอาตังค่าค่ะ
แล้วใครล่ะเอามาแล้วนี่ไม่รู้เรื่องเลย
ก็ป้าถือเข้ามาเอง
มันห้องคุณนะ
เขาบอกป้าสั่งมาแล้วป้าไม่ยอมจ่ายตังค์
เออแล้วป้า
นี่ดำเนินเรื่องกันนะพระสงฆ์มึงจะตกนรกกันทั้งเป็นนะ
ป้าถือเข้ามาด้วย
มึงจะพูดบ้างเนี่ย
ก็ป้าถือเข้ามาวางเนี่ย
โอ้ยไม่ถืออะไรเลย พูดกันอย่างนี้นะ
จะจ่ายหรือไม่จ่ายป้า
โหไม่มีมากมายขนาดนั้นแล้วพูดกันอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
อืม
ชีวิตจริงคนแถวนี้ก็พูดกันเลย
จะจ่ายหรือไม่จ่ายค่าของเขาเนี่ย
เอาไปคืนก็เลยกูไม่ได้จ่ายไม่ได้
อาถือไปคืนเขาเลย
ก็ถือไปคืน
ไม่ไม่ไม่วันนี้อยู่ห้องผม
พูดอย่างนี้นะพระสงฆ์ก็เดชะพระนามสวดกันแล้ว
ไม่ต้องเดชะพระนามถ้างั้นป้าก็ต้องอยู่นี่คนเดียว พวกเรากลับ
มึงเนี่ยไม่ต้องมาพูดเลย
ไปเออเรากลับให้อยู่คนเดียว
ไม่ได้หรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็คุณไม่จ่ายค่าข้าวหลามเขาล่ะ
โอ้โหเราไม่ได้ซื้อมาเลย
แล้วมาอยู่ห้องคุณได้ยังไง
ก็นั่นนะสิ
ก็นี่ไง
ก็นั่นน่ะสิ
เขาบอกว่าป้าสั่ง
ก็ป้าสั่งแล้วป้าถือเข้ามาเองมา
แล้วป้ามาส่ง
พูดบัญชาการอย่างนี้นะพระสงฆ์ที่วัดกับคนบ้านใต้พูดกันเลยนะ
วางไว้
พวกนี้จะตายเร็ว
ป้าถือมาวางไว้
อืม
จริงๆป้าถือมาวางไว้จริง
พระจะโดนจิตใจให้คนมาแอบยิง
นั่งไปเดี๋ยวแกเอาไปเลยแกเอาไปเลย
ป้าถือมาวางไว้อะ
ไม่ได้รู้เรื่องเลยนะ
แกเอาไปเลยแกเอาไปเลยเอาของเอาไปเลย
ไป
เอาเอาของเอาของเนี้ยดึงเอาไปเลยเอาของไปเลยให้ให้ให้เขาอยู่จ่ายค่าข้าวหลามก็เพราะเพราะเอ้ย
เนี่ยเราเอาไปคืนเขาเลยพี่ หนูไม่เอาหรอกหนูไม่ได้หยิบเลยนะ
คือไม่ทันแล้วอ่ะ
มันจะคืนไม่ทันนะป้าเขามาทวงถึงหน้าห้องเนี่ย
นี่ก็ไม่ได้สั่งเขาเลยอะ
แล้วมาอยู่ห้องป้าได้ไงอ่ะ
ก็มาอยู่นี่ไงใครหยิบมาแล้วเนี่ย
ก็มาอยู่ห้องป้า
อ๋อเห็นป้าถือเข้ามาวางแต่ป้ายังไม่จ่ายตังค์เขาเหรอทำไมป้าทำเงี้ย
นี่แหละ โอ้ยพูดกันอย่างนี้ทั้งนั้นนะ คนบ้านใต้เอามือสับนั่นเลยเพื่อนพี่โนดน่ะ
ไม่ได้ของใครอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้แม่บ้าน
อย่าเพิ่งออกป้าเขามาทวงตังค์อยู่อย่าเพิ่งออก
บอกบอกแม่บ้าน
โอ้ยไม่ต้องเลยนะ
ไอ้เนี่ยเอาให้แม่บ้านก่อนไป
ของเรา
เอาให้แม่บ้านอันหนึ่งดิ
เดี๋ยวจะให้เขา
นะบอกบอกแม่บ้านเลยใช่ไหม
ใช่
เออบอกให้แม่บ้านก่อนให้โอเคโอเค
ไม่เอานะ
บอกบอกแม่บ้านเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคโอเคให้ข้าวหลามมันเนี่ย
เอาไปคืนก็เลยหนูไม่ได้ตั้งเลยนะเนี่ย
มีมีตังค์กี่บาท มีตังค์กี่บาท
โอ้ยมี
กี่บาทก็ช่วยเขาไง กี่บาท
อย่ามาถามนี้นะ
กี่บาท
พระสงฆ์พูดเลยนะ
อ่าถ้าไม่ให้ก็อยู่นี่คนเดียวจบ
พูดไม่ได้เลย
ก็ถามว่ามีกี่บาท
พระสงฆ์ผมเรียกตำรวจเลยนะ
หารกันหารกันมีกี่บาท
มาช่วยกันป้าช่วยกันคนละ
หารกันเถอะเดี๋ยวช่วยกันป้า
อ้าวมาดูก่อนมีกี่บาท
ให้เขาไปร้อยเดียวพอแล้ว
เออ
พูดอย่างนี้นะเรามี
ลองดูก่อนลองดูก่อน
เออเออเรา
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออเอามันจะมันจะมันจะได้กลับ
คนละร้อย
พูดอย่างนี้พระสงฆ์เอามือสับเลย
บ้านได้ ไม่
คนละคนละร้อย
นะ
ได้ไปล้วงไปล้วงไปล้วง
ป้าเนี่ย
ไม่ได้สั่งก็เลยใครเอามาวางล่ะ
แอบ แอบล้วง ก็ไม่รู้อ่ะช่วยกันนะป้า
ป้าป้าเราช่วยคนละร้อยอ่ะอ่ะหมอเดี๋ยวเราช่วยเราช่วยคนละร้อย
เอา
โอ้
ป้าเร็ว
ป้าเออ
ยทำอย่างนี้นะ
เออคนละร้อยคนละ
เออมา
พระสงฆ์บอกว่าจะคุย
ร้อยไป ไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้เขาร้อยหนึ่งไปคนละ
กับตำรวจเยอะเลย
กูว่า
ถามเขา
ร้อยเอง
กูว่าแบงก์กาโม่อยู่แล้วเนี่ย
เออมา
กูไม่ได้จัดจ้านอะไรเลยนะบัญชาการอย่างนี้นะ
มีไหม
คนก็จะแอบ
มีแบงก์กาโม่ไหม
แบงค์ยี่ไปสองใบ
ยิง
เออเหรอ
เท่าไหร่มีเท่าไหร่บ้าง
แล้วจะไปไหนกันเนี่ย
ก็จะกลับบ้านยังไง
ไปเดี๋ยวเราจะกลับแล้วไปเอาเอาให้เข้าไปเลยเดี๋ยวเราจะได้นี่ไป
อืมตายแล้ว
อาจารย์หมอ
ไหน
อาจารย์หมออยู่ไหม
เพื่อนมาไหนไหนนะ
เอามา
ช่วยเท่าไหร่ล่ะ
พระสงฆ์บัญชาการปากในบ้านเลยจากเนนรัตดาวัฒนาด้านในมา
มา
เออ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 
โนด คนนี้เอามือสับตีนกระทืบเลยอ่ะ
เอาช่วยกันเดี๋ยวกูดูเลขก่อน
อืม
เพราะกูกูเผื่อจะขอตังค์ได้ทีละร้อยนี่โคตรขี้เหนียวเลย
นั่นแหละขอตังค์กูใช้อ่ะ
อืม
นี่กูจะสวด
เจ็ดหนึ่งหก
ฮะ
เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหก
นี่
พอเอ๊ะ
นี่ดิ
ร้อยเดียวไม่พอมั้งเนี่ย
ฮะ ไม่พอไหม
โอ้กูเหลือน้อยเต็มที่แล้วนะมึงพูด
มันไม่พอก็คนละสองร้อย
ไอ้แม่ไอ้เย็ด
ก็ช่วยกันคนละสองร้อย
มึงพูดอย่างนี้นะ
ป้าเอาเอาป้าให้เขาอีกใบหนึ่งไปอด
เออ ไม่ได้เลยกูเหลือ
ป้ามันอีกใบมันไม่พอ
อดอดใจเข้าไปใบเดียวไปไปเดี๋ยวเรากลับแล้ว
ไม่ให้ละกูหมดจะหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเรากลับแล้วมันกลับไม่ได้นะ
งั้นงั้นป้าก็อยู่นี่
ไปเถอะกันก็ไปกันเลย
เออป้าอยู่นี่นะ
เอาไปอยู่นี่นะ
เออเดี๋ยวพี่โน
อ่าโอเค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 ไป
ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่
ดมา
ไปไปนั่งดิป้าจะไปไหนล่ะ
ไปดิไม่เอาป้า
กูต้องออกไปก่อน
ไม่ได้ป้าไม่เก็บกระเป๋าตังค์
ไม่เอาไปได้
ไปเอา
ก็ออกไปต้อง
ไม่ได้
ตังค์เดี๋ยวไปเอาตังค์ที่อื่นตรง
จ่าย
มันเอา
ไม่
นี้
ไม่ได้
ก็ต้องอยู่ตรงนี้ไงป้าอย่าฉลาด
กระเป๋าตังค์ของตัวเองฉลาด
ป้าก็ป้าอยู่นี่เลย
กระเป๋าตังค์ป้ามีข้างนอก
พูดกันอย่างนี้นะให้ก็หมดตัวเลยเนี่ย
เอออีกใบเดียวเองเข้าใบเดียวอะ
จะให้หรือไม่ให้ล่ะ เออ
กัด
มันจะมันจะได้กลับกันมันจะได้กลับ
เอออดอดอดใจแค่ใบเดียวป้า
เลยงามเลย
มันมันจะมันจะได้กลับ
อืมไปอดใจแค่ใบเดียวเราจะไปแล้ว
ฝากกดแชร์ด้วยฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วย
โอ้ยให้ก็เหลือแบงค์ แบงค์ร้อยแบงค์น้อยไม่มีแล้ว
เออใบเดียว ใบเดียวใบเดียว
เออ
แบงค์พันก็ได้ป่ะ
พูดกันอย่างนี้นะมึงพูดกันอย่างนี้นะพระสงฆ์เอามือสับแล้วอะ
เดี๋ยวทอน
เก็บมา
แบงค์พันมาเดี๋ยวให้เขาทอนร้อยหนึ่ง
แบงค์พันจะไม่ให้มันก็รู้อะ
โอ้ยนี่เนี่ย
แบงค์พันนั่นน่ะจะไม่เอา
โอ้แบงค์พันจะไม่ยอมให้
โอ้ยนะพูดกันอย่างนี้นะพระสงฆ์เอามือสับแล้ว
จะไม่ยอมให้ แกรู้ว่าแบงค์พัน
บอก
แกรู้แกไม่ยอม
คุยกับมโนดแล้วนะจะตำรวจมาแอบยิง
แกจะให้แบงค์แดงเห็นป่ะ
แกจะให้แบงค์แดง
พวกมัน
อืมสังเกตดู
แกไม่ให้แบงค์แดง
หมดตัวเลยเนี่ยอะ
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะอาจารย์
โอเคโอเค
หมดเลย
หมอเห็นป่ะ
เฮ้ยมึงลองโทรคนนี้ค่าข้าวหลามกี่บาท
อืม อืม
ตอนหลังมาโทรหาเขาก่อนนะ
อืมอืม
เออ
เดี๋ยวจะบอกกับพระสงฆ์เทศในวัด
พอไหม
อ่าค่าข้าวหลามเท่าไหร่ครับพันหนึ่งพันหนึ่ง
พอไหม พอไหม
ไม่พอป้าสองร้อยไม่พอนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
พันหนึ่ง
เจเจจะไม่หยิบแบงค์พันออก
มันแพงป้ามันแพง
มันแพงนะ
เอาไปคืนทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย
มันคืนไม่ได้แล้วเข้าห้องแล้วมันคืนไม่ได้แล้ว
มันคือไม่ได้เพราะ ป้าเอามาแล้วอ่ะ
มึงพูดอย่างนี้นะพระสงฆ์มึงจะตายกันเร็วนะ
ไม่รู้ว่าต้องจ่ายค่าข้าวหลามก่อนจะตายไม่ตายไม่รู้
โอ้ยมึงมาบังคับกูอย่างนี้ไม่ได้เลยเนาะคนมาตายเขาถือปืนไม่ลูกเดียวเลยพี่น้อง
ดูทำ ดูก็ทำเสียง
อีกสัก
ป้าจ๋าเร็วไปไปกันแล้วเร็ว
อีกสักห้าร้อย
เฮ้ยไม่ได้เขาทวงค่าข้าวหลามกันอยู่
อีกสักห้าร้อย
นี่ช่วยด้วยนี่เนี่ยมันเงินหมดกระเป๋าแล้วเนี่ย
เหรอโอ้โหทำไมทำงั้นน่ะ
ช่วยกันหาร
เออช่วยหากันเลยเปิดข้าวหลามเนี่ย
ค่าข้าวหลามค่าข้าวหลาม
อ๋อค่าข้าวหลามจ่ายค่าข้าวหลามเขาสิ
ช่วยกันหาร
เอาไปคืนให้หมดเลยไปไม่เอา
อ้าว
มันคืนไม่ได้ป้า
คืนไม่ได้
ป้าเอามาแล้วอ่ะ
มึงก็ไม่ต้องมาคืนไม่เด้อตรงหน้าปากอย่างนี้แล้วพระสงฆ์เอามือสับเลย
ของ
ของคืนเขามาแล้วคืนไม่ได้
คนเข้าห้องมาแล้ว
โอ้ยเราหมดตัวเลยเนี่ย
อ้าวก็ต้องจ่ายเขาของซื้อเข้ามาเนี่ย
อีกเท่าไหร่ อีกอีกร้อยพอไหม
อีกร้อยอีกร้อยก็ได้ อีกร้อยเดียวอีกร้อยเดียว
อ่าป้าป้าไอ้ใบเดียวแค่ใบเดียว
ขออีกร้อยเดียว
ก็คุณก็จิบมาสิ
หารกัน
ป้าอีกอาหารกันออกออกคนละ
คนละสามร้อยจบเลย
มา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 
ใบแล้วเนี่ยเหลือใบเดียว
มามาเอาเอามาแล้วเอาได้แล้วเอา
ฮะ
หารกันแชร์กันออก
เอามามามาเอา
เอามาอ่ะ
อ่ะอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ก็ไม่
อ่ะ
แล้ว
ได้ให้เลยนี่มึงไม่ได้หยิบมาเลยเนี่ย
แชร์กันออก อ่ะอ่ะนี่ไปเนี่ยแชร์กันออกอ่ะอ่ะ
พูดกันอย่าง
เอาไปเอาไป
อ่ะจ่ายอ่ะ
นี้นะ
เอาเอาเอา
ให้พระสงฆ์เทศ
ร้อยหนึ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะแล้ว
ในวัดเลยหมดตัวแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวจะไปแล้ว
แชร์กันออก
ป้าเอาแบงค์เอาแบงค์พันมาทอนกะทอนร้อยหนึ่งจบ
ปากมึงเนี่ยนะ
ก็รู้นะ
แบงค์พันจะไม่ยอมให้เว้ย
พระสงฆ์เอามือสับ
ไม่รู้อะไร
นี่พูดกันอย่างนี้นะพระสงฆ์บอกเลยนะ คุยกับมโนดแล้วจะนำตำรวจมาแอบยิงอ่ะ
ดูแบงก์ก่อน
ดูแบงค์นะแบงค์อะไร
อะไร
นี่แบงค์อะไรอ่ะ
แบงค์พัน
แบงก์
ทอน
แล้วแบงค์พัน
อะไร
มาทอนมาเลย
แบงค์พันโอ้โหทอนด้วยเหรอโอ้โห
แบงค์แบงค์แบงค์
มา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 
แบงค์พันทอนด้วยเหรอ
แบงค์ร้อย
ทอนทอน
ไม่ใช่แบงค์ร้อยแล้วเนี่ย
แบงค์พัน
แบงค์อะไรป่ะ
ลองดูที่แบงค์อะไรเนี่ย
มันคือแบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยอ่ะ ใช่ไหม
เอาเอาแบงค์พันเอาแบงค์พัน
เอาแบงค์พัน
กูไม่มีทำกันอย่างนี้นะพระสงฆ์บอกเดี๋ยวตำรวจก็จะมาแอบ
ก็เดี๋ยวทอนให้ไง เอาแบงค์พัน
กูไม่ให้หรอกกูไม่มีแล้วเนี่ย
จะได้กลับป้าเร็วจะได้กลับ เดี๋ยวถอนให้เดี๋ยวถอนให้
เมงนี่แหละไม่มีละ
มีอีกหลายดูนะ
มึงชี้กูเนี่ยทำไมไม่ชี้ชี้ควายมึงล่ะ เดี๋ยวพระสงฆ์จะนำคนมาแอบยิงเนี่ย
อ่ะแบงค์นี้เอาครึ่งเดียวนะ แบงค์นี้เอาแค่ครึ่งเดียว
เอาทอนป้าไปครึ่งหนึ่งทอนป้าไปห้า
ครึ่งเดียวครึ่งเดียว
โอ้ยอย่าฉีกนะ
ร้อย
คนละครึ่ง
คนละครึ่งไง
ไม่ได้นะฉีกก็ใช้ไม่ได้นะ
คนละครึ่ง
นี่ตายเร็วเลยพระสงฆ์พูดนะ
ก็จ่ายค่าข้าวหลาม
คนละครึ่ง
เอาเอาแค่
ครึ่งหนึ่ง
อุตส่าห์ไม่เอาเต็มแล้ว
วางไว้กูไม่เอาหรอกใช้ไม่ได้แล้ว
ไม่เอาเต็มคนละครึ่ง
กูไม่เอา
อ่ะ คนละครึ่ง
เขาไม่เอาเต็มเอาครึ่งเดียว
เอาครึ่งเดียวแบงค์เนี้ย
เอาห้าสิบ
เก็บไว้ได้ห้าสิบบาท
อืมนี่แหละ พระสงฆ์พูดเอามือจับเลย
เก็บไว้ได้ห้าสิบบาท
วางไว้กูไม่เอาหรอก
ต้องเอาดิ
ไม่เอา
เก็บไว้จะซื้อขนมได้ห้าสิบบาท
ฉีกอย่างนี้นะใช้ไม่ได้เลย
ใช้ได้ห้าสิบบาทอันเนี้ย
พระสงฆ์เอามือสับทำพิธีเอามือสับ
ก็ห้าสิบไงป้า
อันนี้ห้าสิบบาทใช้ได้
เลย กูไม่เอา กูไม่หยิบเดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้นพระสงฆ์พูดอย่างเงี้ย
คนละครึ่ง
ขอขอบคุณ FC นะที่เอาข้าวหลามให้
น้องอะไรนะ
พระจัดการให้หนูด้วยเถินบ้านหลังนี้
จำไม่ได้ชื่อพี่กฤษณะ
ไอ้ชนะ
อ๋อพี่กฤษณะเอาข้าวหลามมาให้ป้ารัตนา เดี๋ยวฝากให้ฝากให้แม่บ้านอันหนึ่งด้วยอ่ะป้า ผมไม่เอาแล้ว
เอาไปเลยหนูไม่หยิบแล้ว
อ่ะผมให้ป้า
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักนินมา
ผมคืน ผมคืน
อ่ะคืนแล้วป่ะ
อืมพูดอย่างนี้นะ
อ้าว ไม่เอาเหรอ
เอาเปล่า
เอาไหม
อืมดีก็ดี
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายกันบ๊ายบาย
โอเค โอเคไปไป
เดี๋ยวไปไหน
ไปไป